สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องวรินทรอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมเซลจูนมาพร้อมกับ MG สาม สีเหลืองครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องวรินทรด้วยนะครับผมอ่ะ โอเคครับผมหากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันเลยนะครับว่าเจ้า MG สาม ตัวนี้มีอะไรพิเศษกว่ารุ่นอื่นบ้างและก็ มีอะไรที่ว่า สามารถ แข่งกับคู่ต่อสู้ค่ายอื่นได้บ้างนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากภายนอกนะครับผม MG สาม ตัวนี้ มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ซึ่งรุ่นอื่นจะให้ไฟตัดหมอกแบบธรรมดามานะครับผมตัวนี้เป็น แอล อี ดี ไฟหน้า MG ครับผมกระจกมองข้าง ตัวนี้ กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับผม เป็นไฟเลี้ยวไฟฟ้าขึ้นกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ หลังคาสลูปแฮชแบ็กครับผม โอเค ครับ MG ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งจุดห้า สี่สูบครับผมประหยัดน้ำมันสุดๆ สิบสอง กิโลลิตร ครับผมตัวนี้ ก็ หากเรา ดูข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูที่ท้ายกันหน่อยนะครับ ท้ายตัวนี้เป็น ประตูแฮชแบ็ก ครับผมเปิดท้ายได้ มีที่ใส่ของนะครับตัวนี้ กว้างขวางเลยครับผม นี่เรามีตัวนี้ไว้ ไว้แขวนในตัวนี้นะครับผมโอเค ตัวนี้ด้วย โอเคครับผม ถือว่าเป็นรถที่เก็บของได้เยอะมากๆนะครับ mg ตัวนี้ท้าย โอเคเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับไฟนะครับผมเป็นไฟตั้งทรงนะครับไฟเลี้ยวให้มาในรูปทรง สวยมากๆเลยเข้ากับรถมากๆนะครับตัวนี้ ครับผม โอเค เรามาดูแม็กกันนะครับตัวนี้เป็นตัวสลูป เขาจะให้แม็กมาสี่ล้อเลยครับผม โอเค พร้อมกับแม็กมี ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับผม โอเค ดูรอบๆนะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับผมเซ็นเซอร์ ตัวนี้ให้มาเซ็นเซอร์นะครับดูก่อน เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ โอเค เราดูภายนอกกันพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างที่ว่าเด่นจากรุ่นอื่นๆนะครับผม โอเค โอเคครับผมอันนี้คือภายในนะครับเป็นเบาะหนัง จากโรงงานนะครับผม หนังสีดำด้ายสีแดงครับผมดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับตัวนี้ มาพร้อมกับ จอกล้องถอยหลัง Navigator นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับดูเลขไมล์ว่ามันเท่าไหร่ครับผม ดูเลขไมล์นะครับ โอเค เลขไมล์นะครับ แปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะครับเป็นเลขไมล์แท้นะครับผม สามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะครับตัวนี้ คอนโซลกลางนะครับผมตัวนี้เป็นตัวแอร์นะครับผมสามารถปรับ โหมดได้ตรงนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นอุณหภูมินะครับผมอันนี้คือโหมด จะขึ้นลงลงล่างนะครับตัวนี้ ใช่อันนี้ ระดับแอร์นะครับแรงลมนะครับผมระดับความเย็นส่วนตัวนี้จะเป็นระดับแรงลมนะครับ โอเคครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นวิทยุนะครับ โอเค ดูสวยมากๆเลยนะครับผม mg ตัวนี้ โอเค ระบบพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมสามารถ เปิดเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้เลยนะครับผมส่วนตัวนี้เป็น Airbag นะครับ Airbag ให้มาทั้งฝั่งคนนั่งและก็ คนขับครับผม ส่วนระบบเกียร์นะครับ mg เนี่ยไม่แนะนำไม่ได้เลยนะระบบเกียร์นะครับผม เกียร์ของ mg มีสองระบบนะครับคือหนึ่งคือเป็นออโต้คือเราเข้าตัวนี้นะครับ มันจะขับไปเอง หน้าจอของมันก็จะขึ้นว่าตัว A นะครับผม A หนึ่ง A หมายถึงว่าเป็นออโต้นะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะกดเกียร์เองสับเกียร์เองเราก็สับมาฝั่งตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับปุ๊บแล้วก็กลับมาที่เดิม หน้าปัดมันจะไม่ขึ้นตัว A แล้วนะแสดงว่าเป็นเกียร์ที่ว่าเราต้องใช้ในการขึ้นลงเองนะครับ ปรับเอง ซึ่งความสนุกจะให้ความแตกต่างที่แตกต่างกันมากเลยนะครับผมตัวนี้โอเคส่วนที่สำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับ mg ตัวนี้นะครับ คือจุดเด่นของมันเลยหลังคาครับผมสลูปไว้ดูดวงจันทร์ได้เลยนะครับ นี่ สามารถกดเปิดได้ปิดได้ปกตินะครับผม ซึ่งรุ่นอื่นราคาสองแสนกว่าไม่มีแน่นอนนะครับผมหลังคาสลูปนะครับ แต่ mg ตัวนี้เราจัดให้นะครับผมหลังคาสลูปอ่าโอเค มาดูเบาะหลังกันบ้างนะครับโอเคเบาะหลังกว้างขวางนะครับผมผมส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมนั่งได้สบายๆไม่มีการคับแคบอึดอัดใดๆนะครับผมเนี่ยกว้างขวางนั่งได้สามคนนะครับ อย่างน้อยเลยนะสามคนหนึ่งสองสามนะครับ นั่งได้สบายไม่มีแออัดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเค ส่วนเราดูภายในเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือห้องเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องเครื่องของเราจะสวยขนาดไหนนะครับ เชิญเลยโอเคอ่ะลืมเลยครับผม mg จะต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วไปคือที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ถ้าใครไม่รู้ต้องศึกษาก่อนนะครับผม mg จะเป็นตัวนี้นะครับที่เปิดฝากระโปรงโอเคอ่าเรามาดูกันเลยนะครับ ห้องเครื่องนี่ไม้อยู่ตรงนี้ครับผม ดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผมโอเค ดูก่อนเลยครับผมสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบไหมน็อตมีเคยแกะไหมนะครับ ต้องดูกันดีๆนะครับผม ตัวมอกนะครับผมสติกเกอร์จากโรงงาน โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะแนะนำว่า ดูยังไงว่าของผมเนี่ยเป็นรถเดิมไหม นี่ดูสีภายในห้องเครื่องนะครับ จะต้องเป็นคนละสีกับด้านนอกมันจะต้องไม่ลงเลกเกอร์ ซึ่งคันนี้ไม่ลงแน่นอน เรารับประกันคันนี้คือไม่มีชนแน่นอนครับผม เครื่องเกียร์ ดีทางเต็นท์มีรับประกันให้ หลังจากออก จากเต็นท์เราไปมีรับประกันให้สามเดือนนะครับผม มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ให้สามเดือน ครับผมตัวนี้ โอเค ครับผม ก็วันนี้นะครับ อ๋อ แนะนำกันเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ รุ่นปีราคาเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะขายเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็น mg ปี สองพันสิบหก หนึ่งจุดห้า X Loop ราคาที่เต็นท์ตั้งไว้นะครับ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเดือน ห้าพัน บาท เจ็ดสิบสองงวด ครับผมตัวนี้ ก็หากใครสนใจนะครับ เข้ามาดูที่เต็นท์วรินทร์อยู่ถนนกาญจนาก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคสามกิโล หากว่า ท่านสนใจนะครับผมสามารถ นัดเข้ามาดูได้เลยทางเราจะมีเซลล์ คอยบริการตลอดเวลา ตั้งแต่เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับผมหากท่านมาสามารถทดลองขับได้ก่อนจะจองมีไฟแนนซ์บริการ อยู่ที่เต็นท์นะครับผม สลิปเงินเดือน อนุมัติภายในหนึ่งวัน ค่าข้าราชการสลิปเงินเดือนอนุมัติภายในหนึ่งวันได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นอาชีพที่ว่าค้าขายผมก็ต้องขอเวลาประมาณสักสองถึงสามวันนะครับผมแต่ว่า เครดิตดีจัดได้เต็มออกรถศูนย์บาทไปเลยนะครับคันนี้ ก็วันนี้ก็ผมก็ถึงเวลาเลยนะครับที่ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากติดตามช่องวรินทร์ Channel โทษทีครับผมวรินทร์ Channel และพบกับ อี พี ใหม่ ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ